พี่น้องครับ
จวกจอด
ผมสิเว้าเรื่องความเป็นมาเรื่องผมเป็นหยังคือจังหยิบผ้าเป็นตอนนั้นคือไปอยู่ย่างตลาดอยู่อำเภอย่างตลาดนี่เพิ่นสิเฮ็ดหมอนเด้เพิ่นเฮ็ดหมอนเฮ็ดเสื่อบัดทีนี้เฮาบ่มีเงินไปโรงเรียนเนาะ บ่มีเงินไปโรงเรียนแล้วทีนี้ก็มีแบบหมู่พี่น้องเพิ่นพากันหยิบหมอนหยิบเสื่ออยู่บ้านคำให้น่ะ บัดนี้ผมก็เลย ผมก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นหัดเฮ็ดนำเพิ่น ก็คือตัดบ่เป็นดอกคือโรงงานเพิ่นตัดมาไว้แล้วแม่นบ่หมอนหมอนขวานผ้าขีดนี่ไหมครับหมอนสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วก็พวกเสื้อพวกฟูก บัดทีนี้คือเขาเจ้าให้หน่วยละหน่วยละบาทเด้ค่าหยิบแต่ว่าเพิ่นเอาของมาใส่จักเหยียบ จักหน่อยจักเหยียบคันเหยียบบ่เป็นนี่หัดเหยียบจักอยู่มือหนึ่ง คันเหยียบบ่เป็นนี่ได้ขาดอยู่มืดมือ บัดทีนี้
ทั้งได้ขาดทั้งเข็มหัก
เออทั้งได้ขาดทั้งเข็มหักบัดที่นี่ชำนาญแล้วก็เลยอ่าใส่จักรซื้อมอเตอร์มาใส่ มอเตอร์ สามสี่ร้อยนี่ล่ะมอเตอร์ดำๆมาใส่จักรเหยียบเหยียบอันนั้นน่ะ จักรจูกิเนาะแม่นบ่ เออจักรจูกิ บัดที่นี่ก็เลยมาใส่ซื้อมอเตอร์อุตสาหกรรมกับมาหัดเหยียบก็เหยียบจนได้หาเงินได้มือละเจ็ดสิบแปดสิบบาทวันนี้เรียน เรียนเอ่อเรียนหนังสือย่ำเว้นเลิกโรงเรียนมาเนี่ยมาหยิบหยิบพอสามสี่ทุ่มได้มือละสี่สี่สิบห้าสิบหน่วย เพิ่นเลยมาขึ้นให้หน่วยละสองบาทเลยได้เงินมือละร้อย เงินมือละร้อยก็ ถือว่ามีใส่แบบสบายเด้เขาเป็นนักเรียนเนาะตอนนั้นน่ะ บัดที่นี่พอจะเรียนจบแล้ว ก็เลยมา มาหัดหยิบ มาหัดตัดบัดนี้ เริ่มจากเบิ่งเสียละอยากตัดเสียให้แม่ ก็เลยอั่น ก็เลยเหลียวเบิ่งแล้วจินตนาการเอานะกับกะ ก็ซื้อหนังสือมาเบิ่งว่าวงแขนมาตรฐานเท่าใดข้อมาตรฐานเท่าใดเสื้อมันต้องวัดหม่องใดแน่วัดหน้าเอิกวัดเอวบนเอวล่างอย่างประมาณนี้บัดที่นี่เฮ็ดบ่เป็นนี่ตรงข่อยไปซื้อข่อยไปเอาเสื้อเก่าแม่น่ะมาเลาะออก เลาะออกเลาะตะเข็บออกแล้วมาพะทาบใส่กระดาษ เอามาทาบใส่กระดาษแล้วก็มา บัดที่นี่เขาก็อ่านสอนแม่นบ่ล่ะ ว่าขนาดแขนนี่มันหมายความว่าหยังขนาดโตนแบบนี้มันหมายความว่าหยังเลยมาหัดตัดเอง บัดที่นี่เลยรู้จักกับพี่เยลดีพี่เยลดีเปิดร้านเด้ตอนนั้นบ่ทันได้บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังหลายดอก เราซื้อแต่ของโรงงานมาเราเลยเปิดร้านขายพวกเครื่องประดับขายชุดดัมเมเยอร์ให้เซาที่แรกเราให้เซาก่อน เลยเลยรับเสือลาดปะแตนมา เสือลาดปะแตนมาซื้อผ้าแม่นบ่ผ้ามันเอิ้นเอิ้นผ้าอีหยังก่อ ผ้าตัดกางเกงนี่แม่มาตัดเสือลาดปะแตนใส่กระดุมทอง กระดุมก็ไปซื้ออยู่บ้านใส่จอ กระดุมสีทองแล้วก็เฮ็ดจงกระเบนขาย บัดที่นี่ผมก็ส่งร้านเยลดีโอ้ยจนมาเรียนจบม หก หยิบผ้า ส่งเจ้าของเรียน